สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มลาจีโมลาลา
ลาจิโมลาลา
วันนี้จะมานำเสนอโครงสร้างแบบจำลอง DNA ผู้คิดค้นคือ เจมส์ ดีวัตสัน และฟรานซิส ควิก โครงสร้างของ DNA เป็นสายยาวเกลียวคู่คล้ายราวบันได ซึ่งใน DNA นั้นประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์จำนวนมาก ซึ่งในนิวคลีโอไทด์จะประกอบไปด้วย 1. น้ำตาลดีออกซิไรโบส 2. น้ำตาลไนโตรจีนัสเบส ประกอบไปด้วยอะดีนีน ไทมีน กัวนีน ไซโตนีน 3. หมู่ฟอสเฟต DNA ประกอบด้วยโปร
นะคะ น้ำตาลเราทำจากเม็ดโฟมสีเขียว หมู่ฟอสเฟตเราทำจากหลอดกระดาษสีน้ำตาล เบส A ทำจากหลอดกระดาษสีส้ม เบส T ทำจากหลอดกระดาษสีเหลือง เบส C ทำจากหลอดกระดาษสีชมพูเข้ม เบส G ทำจากหลอดกระดาษสีชมพูอ่อน
DNA มีหน้าที่เป็นสารพันธุกรรมส่วนใหญ่ในสิ่งมีชีวิต เบสคู่สมจะเรียงตาม ATCG โดยที่เบสคู่สมเป็น A จับกับ T ด้วยพันธะ2 C จับกับ G ด้วยพันธะ3 เกลียวคู่ที่วนหนึ่งรอบจะประกอบด้วยคู่เบสจำนวน10คู่ แต่ในโมเดลที่ประดิษฐ์เกลียวคู่จะวนสองรอบ มีคู่เบสจำนวน15คู่
ลาจิโมลาลา ลาจิโมลาลา